ค่ะ มื้อนี้มาตามตำลาวพ่อลีชุด 6 ตัว มื้อวานนี่เข้า 4 ตัวบน 3 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง สุดยอดอีหลี เข้าหมดทุกอย่าง ถือว่าสุดยอดอีหลี มื้อนี้ให้มาแล้วด่วนๆ ชุดลาว 6 ตัวพ่อลีคัดมาแล้วพิเศษเพิ่นว่า จะเป็นตัวใด ลองไปติดตามชุด 6 ตัวพ่อลีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซี ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งลาวอัน
ชุด 6 ตัว
พัฒนาชุด 6 ตัวเด้อครับเด้อ ชุด 6 ตัวนี้ มันก็เข้าดีมาเรื่อย
ๆ มื้อวานนี่เข้าแบบใด
มื้อวานนี่ก็
อธิบายเพิ่นฟังดอก ของมื้อวาน
ของมื้อวานนี่มันเข้า มี คันเฮาจับเอาสามตัวมันก็ได้ 252 ครับ มันก็มี 2592 เนาะครับ 5292 ครับ ที่มันเข้ามื้อวาน
ลงต่ำ ต่ำลงอีก เออ พอ
มี 5292 ครับ มื้อวาน มื้อวันที่ 20 เท่าไหร่ตุ้ย
ของวันที่ 22 กันยา
22 กันยาเลยครับที่ออกนะครับ
มี 658 129 มันเข้าอีหยังก็เมื่อวานนี่ 52 ติ 52 แล้วก็
92
92 เข้าทั้งสี่ตัวเลยท่าน แม่นบ่ โชว์อันมันเข้ากันเบิ่งเด้อ
กันนี่ดิ
บ่ทันโชว์อยู่ ทันเห็น
เอาบ่เห็นได้นี่แหม
บ่ได้บรรยาย บ่ได้หยัง มันเขาบ่ทันเบิ่ง
เอา
โชว์ส่ำนั้นเขาบ่เห็น ฮอดอ่านบ่ทันจบอยู่ยกนี้นะ
อ้าว ยังคือบ่
โชว์ให้เพิ่นเห็นตัว ยับลงใต้ มันเข้าเมื่อวานมี กล้องข่อยก็บ่แจ้ง มันเข้าเมื่อวานมี 9252 92 9252 เข้าหมดทั้งสี่ตัวจ้ะ 9252 ค่ะ 9252 เข้าทั้งสี่ตัว ทั้งสามตัว 252 เข้าอีก 52 92 เข้าหมดทุกอย่างค่ะ ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
สี่ตัวบน สามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่าง เข้าหมดทุกอย่างเลย ถือว่าสุดยอด
มันบ่เห็นชัด เดี๋ยวสิเขียนแจ้งๆ ให้บาดนี้
ถือว่าสุดยอดอีหลี ชุดลาวหกตัว
แจ้งๆ ให้เพิ่น
ก็มีเอฟซีผู้โชคดีบ่เนาะค่ะ คือเข้าค่ะ พระเจ้าจับถูกบ่เนาะ อันจับให้ก็ถูกบ่ ใส่อันจับชุดจับให้บ่มีติ ว่านี่
นี่จักอยู่ไสบุ ผู้นั้นก็บาย ผู้นี้ก็บาย
เอา คือสิบ่ช่วยเพิ่นเบิ่งชุดจับให้ ชุดจับให้เมื่อวานนี่จั่งสิรู้ว่าเขามันบ่เข้าจ้ะเนาะ
ชุดจับให้อยู่ไสบุว่าบ่เห็น ผู้นั้นบายผู้นี้บายเบิ่งไง เห็นแต่สี่ตัว เดี๋ยวเบิ่งของใหม่เก็บไว้ดีๆตัวบัดนี้
หมอนเป็นกระดาษน้อยอยู่ในนี่
ก็ฮู้อยู่แต่มันบ่เห็น
เป็นหน้าสุดท้าย เพิ่นว่าสิ
เฮาก็ว่าเฮาไว้นี่ล่ะ
ค้นหาอันจับให้เพิ่นบ่เห็นจ้ะจักเสียอยู่ไส ลงหน้าลงหลังมั่ว
มีแต่ตัวนั่นล่ะคันให้เบิ่งแล้ว
บ่ได้เอา
เดี๋ยวหมอรวยก็จับเบิ่งเดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้มานี่ก็ขอเบิ่งจั่งซี้น่ะ
หาบ่เห็น ค่ะชุดเพิ่นจับให้บ่เห็นเด้อค่ะคือว่าเข้าน่ะเพิ่นหาหมดแล้วเพิ่นว่ามันบ่เห็น จักเพิ่นหลงเอาไปไส
อืม
นี่เบิ่งก่อนนะ
ก็เบิ่งชุดรวมนี่ก็รู้ดอกเบิ่งชุดไอ้หกตัวนี่ก็รู้ เห็นบ่เห็นอยู่ติ
บ่มีเบิ่งซื่อๆคือจังชุดลาว
เออมา
บอกเพิ่นว่ามันเข้าแล้วแต่ว่ามันหาบ่เห็น
เฮ็ด
เพิ่นหลงเอาไปไสอันที่ว่าชุดจับให้บ่เห็นค่ะ
มีแต่คนขอเมืองเนาะมันก็เลยจะ
ก็ถือว่าเข้าแล้วค่ะมีหลักฐานอยู่
ไส ผู้ใดมาก็มีแต่เบิ่ง
ที่จับให้จักอยู่ไสบ่เห็นค่ะ
ตัวต้องพยายามเบิ่งรักษาอันนี้ไว้ให้ดีเพราะว่ามันได้มา เป็นหลักฐานให้เพิ่นเบิ่ง
บ่เห็นเลยมื้อวาน อ๋อบ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันเข้าแล้ว
มันเข้าอยู่เบิ่งในสี่ตัวก็เห็นเบิ่งในหกตัว
เข้าเบิดเลยล่ะ
เบิ่งในหกตัวจับเองนี่ก็เห็นอยู่
เลขพอลี่มันบ่แม่นเลขฝันเนาะเลขเป็นตัวมันก็บ่ได้ตียากคือเลขคนอื่น ก็ถือว่าดีอยู่ของคนอื่นตีนั่นตีนี่
เฮาอยู่ในช่วงหกตัวอยู่บ่
ค่ะ
เอามาเบิ่งอัน
เอาโชว์ไว้จ้ะโชว์แล้วติ
ที่
โชว์ของใดของเก่าของใหม่เอาโชว์ของใหม่ก็ได้ได้เวลาแล้ว4
ของใหม่
นาที โชว์
ให้
ของวันที่24
วันพุธที่24ครับ
ค่ะ เบิ่งมันมีตัวใดแหน่ขึ้นเบิ่งนะ
วันพุธที่ 24ครับ
ของวันพุธที่24เอาหน้ามันตรงๆสินะจังซี่แหม
จับเอาแต่ตัว
ของวันพุธที่24ก็มี658 723เด่น6กับ0เบิ้ล4422 <coughs> FC ไปจับเองแม่ตุ้ยก็จับบ่เป็นดอก <laughs> ภายใน6ตัวใช่
มันอันซี่บอกเพิ่นแหน่แดงชนแดง
ค่ะ แดงชนแดงแบบนี้เด้อ
แล้วก็คู่น้ำเงินแล้วก็คู่ตัววีวีความวีหงาย
8 8 กับ3จังซี่ตัว8กับ3 6กับ 7จังซี่บ่
เอา ตาย เวลาหมอรวยบอกคือจังบ่เบิ่ง
โอ้ยให้เพิ่นจับเองโลดจับบ่เป็นก็แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดจับเป็นเลย
มันจับจังซี่เด้อครับนี่เด้อ จังไอ้ที่จริงก็แดงชนแดงก็จังซี่ครับลายนอน
ค่ะเอาหนูจับ
อันนี้ลายตั้งครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจับบ่เป็น
เห็นบ่เบิ่งนี่
เห็น
อันนี้ลายนอนนี่ลายตั้งครับแดงชนแดง
ยับเข้ามาอีกใกล้ๆก็ได้จ้ะเออ
ถ้าเป็น คู่น้ำเงินก็สิเป็น
เออ ส่ำนั้นล่ะ
เนี่ยครับ มันสิเป็นไอ้58 23ครับมีคูณเสียครับเป็นคู่
ค่ะ
แล้วก็วีความวีหงายคือวีความก็คือตัวนี้
ค่ะ
มาหาใส่2 2ขึ้นไปใส่
ค่ะ
8นี่ก็หามาใส่7 หาใส่3ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็น4ครับ
ค่ะ
ก็
ชุดจับเองมีบ่ ชุดจับเองอยู่ไส
เดี๋ยวเบิ่งชุดจับเองครับบัดนี้ชุดจับแล้ว
เอ้ยชุดจับให้เด้อ
ชุดจับคู่แล้ว
ชุดพอลี่จับให้อันนั้นว่าชุดบ่
มื้อนี้
ทันจับมา
คิดว่าเลขโอ้ยเมื่อวันที่24นี่
ค่ะ
คันเลขบ่หามก็สิแม่นเบิ้ลในความคิด
ยกขึ้น อ๋อรถอยู่ไกลถนนรถเสียงดัง
ครับ เลขหามเลขหานี่ก็สิแม่น
ยกขึ้นโชว์ดู
ครับมันสิเป็นในลักษณะนี้ครับ
จับให้สิ พอลี่จับให้ก็มี
ชุด3ตัวก่อน
3ตัวก็มี272 262 573จับคู่72 62 73มีแค่นี้ติ3คู่นี่จ้ะ
แม่นมีแค่นี้
ค่ะพอลี่จับให้หน่อยๆแล้วก็เด่น6กับ0เบิ้ล4422ค่ะ เพิ่นได้จับให้3คู่นึงถ้า FC นั่นก็เอาไปจับเองภายใน6ตัวเพิ่นจับให้บ่หลายแค่3คู่
งวดนี้
3ตัวก็ 3คู่2ตัวก็3คู่เพิ่นจับให้
4กับ2นี่มาแห้งเลยกลายเป็นเบิ้ลครับแห้งเกินจนเบิ้ล
ค่ะ ค่ะ ชุดอันนี้ชุดจับให้เนาะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ถ้าลางเทื่อถ่าย กล้องมันก็ออกขาวๆ FC คอมเมนต์ว่ามันบ่ชัดมันขาวโพดแท้ว่า
วันนี้เขียนให้ชัดแล้วเด้อครับได้ไป
ค่ะ ค่ะ
เอาปากกาที่มันชัดเจนที่สุดเขียนให้ครับ
สุเทียเพิ่นเอาปากกาน้อยเขียนแม่นบ่ มันเลยบ่ชัดค่ะ
ต้องมีการติชมมันเราจึงค่อยเปลี่ยนแปลงถูก
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อันนี้ฝนตก
เพิ่นติชมมาดีแล้ว
ฝนตกซุมื้อเพิ่นน่ะมืดมาอีกแล้ว
มืดมาอีกแล้วฝนก็จอบแต่สิตกอีกแล้วครับ
พี่น้องเอ้ย จังว่าฟ้าวถ่ายอยู่นี่ ถ้าลางมื้อฝนตกบ่ได้ถ่ายเซาพักไว้อันนี้สิมาอีกแล้วมืดมาหมดแล้ว มึงว่าฟ้าวถ่ายอยู่นี่พุ่นเสียงฟ้าร้อง เอาอัน
มืดมาอีกแล้ว
มีผู้โชคดีบ่น้อเมื่อวานเข้าคักเข้าแน่เนาะ
เข้าคักอยู่
4ตัวบน3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเข้าคักอีหลีบางคนก็ว่าเข้า เลขพ่อดีทำไมว่าเข้าไม่เห็นเข้าเลยหมายความว่าจั่งใดมีหลักฐานอยู่นี่ค่ะ
ก็
บอกเพิ่นฟังนะ
ให้เพิ่นไปย้อน
คอมเมนต์ดูอยู่ดิ
กลับเบิ่งดีๆว่ามันเข้าบ่
หลักฐานก็มีอยู่
ครับบ่คันบ่เข้าก็ พญาลีคือสิบ่กล้าเว้าดอกติ
นั่นล่ะ
<laughs> ผิดศีลครับผิดศีล
ไหนเลขพ่อลีว่าเข้าคอมเมนต์ว่าบอกให้ FC เพิ่นเข้าใจนะ มีหลักฐานอยู่
เขา มีหลักฐานอยู่ครับอัน9229กับไอ้6ตัวนี่ก็แม่น6ตัวนี่คัน จับเอาภายใน6ตัวหมู่บ้านนี่มันจะได้2คู่คันเอามาร่วมกันแล้วมันก็สิเป็น4ตัวครับ
ค่ะ
มันสิได้สี่ตัวสามตัวสองตัวบนสองตัวล่าง
เอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งนี่ฝนสิตกเนาะได้เวลาแล้วโชว์บัดนี้ให้จันบ่ได้อ่านให้เบิ่งได้ฟังได้บัดโชว์แต่สุดท้ายฝนมืดมาแล้วเด้อ
ครับ ฝนก็สิตกแล้วเด้อครับเอาช่วยให้เบิ่งอีก
พี่น้องเอ้ย <laughs> โชว์อีกครั้งสุดท้ายแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเพราะว่าฝนสิตก
แคปไว้เด้อครับเด้อ แคปไว้ถ้าเบิ่ง
ค่ะ มี658 7723เนาะค่ะเลข ชุด6ตัวพอลี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ ชุดจับเองโชว์อีกเทื่อหนึ่ง ชุดจับให้บ่แม่นลืมชุดจับให้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเอา ขอให้ FC โชคหมาน ในวันที่24กับลาวพอลี่ชุด6ตัว งวดที่มากับเขาคักเขาแน่ สุดยอดอีหลี มื้ออื่นก็ให้เข้าอีกให้ปังๆเฮงๆคือเก่าร่ำๆรวยๆกับเลขลาวพอลี่
อย่าสว่ามื้ออื่นให้ว่าวันที่24โลด
วันที่24ขอให้เข้าอีกปังๆรวยๆร่ำๆรวยๆ
เพิ่นสิบ่เข้าใจว่าวันไหนว่ามื้ออื่น
กับลาวพัฒนาพอลี่นะคะสวัสดีค่ะ